ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  มาแล้วครับรถที่นัดไว้ อีกไหนครับอีกไหนอีกไหนอีกไหนโอเคพอครับ รถที่นัดไว้มาแล้วคันแรกครับ คอมกำลังไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้
อะไรนะ
ดูฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟิลเตอร์แอร์ครับดูฟิลเตอร์แอร์ ดูฟิลเตอร์แอร์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง โอ้ ตันแล้วนะครับเนี่ย ตันแล้วครับฟิลเตอร์ก็ตันแล้ว ฟิลเตอร์ก็ตันไปแล้ว ฟิลเตอร์ก็ตันไปแล้วครับ ฝุ่นเต็มรู้สึกว่าใส่มาไม่ค่อยเต็มหน้าเลยนะ ลมตัวใหญ่ครับ อ๋อ น่าจะรั่ว นี่มากกว่านี่ โอ้แตกนะครับ แตก แตก ถอดเจ๊ดูครับดีลมกลางไม่ออกครับ ลมอู้อู้อู้เดี๋ยว ถอดดูก่อน W21210 New I ครับ New I 210ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบนี้ครับแล้วครับถอดเจ๊ไปแล้ว ตัวนี้ เออตัวนี้เป็นนี่ว่าพี่ไหน โอ้เย็นนะครับเย็น ลมไม่เป่าไม่ออกครับ ตัวนี้ประกอบกันนะครับ ว่าเจอสาเหตุแล้ว ว่ากัน ที่ ฟิลเตอร์ใหม่มาแล้วครับ เป็นคาร์บอนครับ ฟิลเตอร์มาแล้วครับ เป็นคาร์บอนนี่เป็นคาร์บอน ใส่ก่อนใส่ฟิลเตอร์ครับใส่ฟิลเตอร์ โอเคแล้วครับคันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ลมออกแล้วครับ ลมมาแล้วลมมาครับ ลมมาแล้วครับลม ดูนี่ปลิวแล้วครับปลิวแล้ว ตอนมานี่ลมไม่ออกเลย ลมปลิวแล้วครับลมปลิวแล้ว ตอนมานี่ลมไม่มีแต่เสียงครับมีแต่เสียงตอนมามีแต่เสียง เสียงอื้อลมไม่ออก อันนี้เขาปิดไปแล้วอากาศภายนอก โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ